หลายพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก น้ำจากสวนที่เคยขุดไว้แห้งขอดต้องซื้อน้ำมาใช้รดน้ำต้นทุเรียนมังคุดเพื่อพยุงต้นไม่ให้ตาย แต่ไม่รู้จะยื้อเวลาได้อีกนานแค่ไหน ส่วนสวนผลไม้ที่ไม่มีสระเป็นของตนเอง และใช้น้ำจากลำคลองที่ไหลลงมาจากเขาตอนนี้ก็ประสบปัญหาไม่มีน้ำในการรดต้นผลไม้แล้วต้องจำใจยอมปล่อยทุเรียนมังคุดยืนต้นตายทั้งที่ปลูกมานานกว่าจะโตให้ผลผลิตหมดเงินไปก็หลายแสนบาทแล้วก็ตามในช่วงนี้เฝ้ารอแต่น้ำฝนจากฟ้าตั้งความหวังทั้งฝนจากธรรมชาติและที่เครื่องบินฝนหลวงวินผ่านทุกวันแต่ก็ยังไม่มีฝนตกลงมาโดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงพื้นที่พบกับนายวันชัยศรีสุลาอายุ หกสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านหมู่ที่ สิบ ตำบลแสลง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่ปลูกทุเรียนมังคุดในพื้นที่ สาม ไร่ พบว่าต้นมังคุดกว่า สี่สิบ ต้นที่ปลูกมานานกว่า เจ็ด ปีที่กำลังให้ผลผลิตกำลังยืนต้นตายและต้นทุเรียนพันหมอนทองกว่า สามสิบ ต้นที่ปลูกมาแล้ว สาม ปีใบเริ่มแห้งรอเวลายืนต้นตายซึ่งนายวันชัยได้เล่าว่าปีนี้เป็นปีที่แล้งที่สุด น้ำที่ใช้เพื่อรดน้ำในสวนที่ต่อมาจากลำคลองก็แห้งขอด ต่อน้ำลงมาจากเขาก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านแย่งน้ำกันใช้ และมีการเปิดน้ำเป็นเวลาทำให้ตนเองนั้นไม่มีน้ำที่เพียงพอในการรดต้นทุเรียนและก็ต้นมังคุดจำใจต้องยอมปล่อยให้ตายไป เพราะตนเองไม่มีเงินที่จะไปซื้อน้ำมารดต้นไม้ได้อีกแล้ว ถ้าถามว่าอยากให้หน่วยราชการช่วยเหลืออะไรหรือไม่นั้น นายวันชัยได้แต่ตอบตัดพ้อว่าไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ต้องเอาน้ำมาช่วยแล้ว
ในส่วนของคุณลุงเองปลูกทุเรียนมา นานขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
เข้าเข้าปีสาม
อืม ปีนี้เป็นยังไงฮะแรงสุดเลย
น้ำมันไม่ค่อยมีรถครับ
อืม ตอนนี้ต้องต้องทำไงครับเราก็คือต้องปล่อยให้ตายอย่างนี้เหรอ
ครับ
เราปลูกไว้เยอะไหมครับทุเรียน
มี สามสิบกว่าต้นครับ
อืมแล้วมังคุดอะฮะ
ต้นก็สี่สิบกว่าครับ
ก็คือต้องก็ต้องปล่อยให้แห้งแบบนี้ไป ทำลงทุนไปเยอะขนาดไหนแล้วเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้นับครับ
แต่ลงทุนไปเยอะ ปีนี้เป็นปีที่แล้งที่สุดไหมตลอดเวลาที่ผ่านมา
สุดๆเลยครับ
อยากให้ทางหน่วยงานราชการเขาช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ผมก็ไม่ทราบครับ
เขาก็เอาน้ำมาส่งไหมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องครับ